เช้านี้มีความรู้สึกคิดถึงลูกมากเลยนะ คิดถึงท่านั่งแบบนี้ คิดถึงจังเลย คิดถึงที่สุด ฝนตกแม่คิดถึงลูกนะ หนูรู้ไหมครับ คิดถึงท่านั่งแบบนี้ คิดถึงเสียงหวานๆ
หนูแอบออกไปเที่ยวทำไม หน้าบ้านเมื่อเช้าแม่เห็นอยู่ แอบออกไปเที่ยวเหรอลูก ฮะ แม่เห็นอยู่นะ แม่แอบมองอยู่นะ ว่าหนูจะไปถึงไหน ฮะแอบออกไปเที่ยว เปล่าได้ไงแม่เห็นอยู่ เปล่า แต่แม่เห็นนะ แล้วใครอะตัวขาวๆอ้วนๆอะเดินออกไปหน้าบ้านอะ
คิดถึงท่านั่งแบบนี้ เช้ามาหนูก็จะมานั่งแบบนี้ นั่งแถวนี้ แต่ตอนนี้ตรงนี้กลายเป็นร่างของหนูอยู่ตรงนี้ซะแล้วลูก คิดถึงนะ หนูกลัวฝนมาก คิดถึงเสียงหวานๆ เสียงคุยเจ้าเจ้า คิดถึง คิดถึงที่สุด เป็นบางอารมณ์ที่แม่คิดถึงลูกนะคะ แม่ตัดใจทั้งหมดไม่ได้ คิดถึงเขามาก คิดถึงนะ คิดถึงหน้าตาแบบนี้ คิดถึงสายตาแบบนี้ คิดถึงเด็กที่ทำตาแบบนี้ หน้าตาสายตาที่ทุกคนรัก คิดถึงมากนะครับลูก